รู้ไหมคะ ทุเรียนหนึ่งลูก ถ้าขายผิดที่ราคาอาจหายไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าขายถูกระบบลูกเดียวกัน สามารถสร้างกำไรได้เป็นเท่าตัวเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดว่าอยากทำโรงงานทุเรียนส่งออกคลิปนี้ไม่ใช่คลิปขายฝันนะคะ แต่คือคลิปที่จะพาคุณเดินตั้งแต่ศูนย์จนถึงส่งออกจริง คนที่อยากสร้างโรงงานทุเรียน ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากคำว่ารวย แต่เริ่มจากคำว่าเห็นโอกาส บางคนเป็นล้ง บางคนเป็นพ่อค้าคนกลาง บางคนทำสวน และบางคนไม่เกี่ยวกับทุเรียนเลย แต่เห็นตัวเลขการส่งออกแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่ลงแรงตอนนี้อาจจะช้าไปหรือเปล่า แต่โอกาสถ้าไม่มีระบบก็กลายเป็นความเสี่ยงทันทีหลายคนเข้าใจว่าโรงงานทุเรียน สร้างโกดัง มีห้องเย็น เท่ากับจบ แต่ในโลกของการส่งออก โรงงานทุเรียนคือระบบทั้งหมด ตั้งแต่การรับผลผลิต การคัดเกรด การแปรรูป การพักผล การควบคุมอุณหภูมิ ไปจนถึงการโหลดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ และจุดที่พลาดกันมากที่สุดนะคะ คือคิดเรื่องการตลาดก่อน แต่ไม่คิดเรื่องระบบ ขอพูดตรงๆเลยนะคะ โรงงานทุเรียนที่เจ๊งกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พังเพราะระบบทำความเย็น อุณหภูมิผิดเพียง หนึ่งถึงสอง องศา เนื้อสุกก่อนถึงปลายทาง เกิดการเคลมสินค้า ขาดทุน เสียชื่อ โรงงานที่ส่งออกได้จริง จะไม่ถามว่าห้องเย็นราคาเท่าไหร่ แต่จะถามว่าระบบนี้คุมคุณภาพได้แค่ไหน เพราะความเย็นไม่ใช่ต้นทุน แต่มันคือเครื่องมือทำกำไร ส่งออกทุเรียนไม่ใช่แค่มีของ แต่ต้องมีใบผ่านทาง ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี Traceability หรือกำหนดเฉพาะของแต่ละประเทศ โรงงานที่วางระบบตั้งแต่ต้นจะขอมาตรฐานง่าย โรงงานที่มานั่งแก้ทีหลังเสียเงินมากกว่า สองถึงสาม เท่า เพราะฉะนั้นคิดส่งออกคิดมาตรฐานตั้งแต่วันออกแบบโรงงาน เอาละค่ะคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ คำตอบคือไม่มีตัวเลขตายตัวนะคะ แต่มีความจริงอยู่สามข้อ หนึ่ง โรงงานเล็ก แต่ระบบดี ดีกว่าโรงงานใหญ่ๆ แต่ควบคุมไม่ได้ สอง ประหยัดผิดจุด คือแพงที่สุดในระยะยาว สาม โรงงานที่คืนทุนเร็ว คือโรงงานที่วางแผนเป็นตั้งแต่วันแรก ถ้าวันนี้คุณคิดจะสร้างโรงงานทุเรียนส่งออก อย่าเริ่มจากการสร้างตึกให้เริ่มจากคำถามเหล่านี้ จะส่งประเทศไหน ปริมาณต่อวันเท่าไหร่ จะสด แช่แข็ง หรือว่าแช่เย็น ระบบความเย็นต้องรองรับอะไรบ้าง คำถามพวกนี้จะกำหนดทุกอย่างตั้งแต่ขนาดโรงงาน ไปจนถึงงบลงทุน ทุเรียนยังไปได้อีกไกล แต่คนที่จะไปถึงเนี่ย ไม่ใช่คนที่รีบที่สุดนะคะ แต่คือคนที่วางระบบดีที่สุดถ้าคุณอยากสร้างโรงงานทุเรียนที่ไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ทำเงินได้จริงในระยะยาว อย่าคิดแค่วันนี้ ให้คิดถึงวันที่ตู้แรกออกจากโรงงานของคุณ เพราะกำไรเริ่มตั้งแต่วันที่คุณออกแบบโรงงานแล้วค่ะ